สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอมเดอะมูดเซนต์ จำหน่ายเครื่องหอมที่ใช้ภายในบ้าน และบริการกระจายกลิ่นหอมสำหรับร้านค้า โชว์รูม และโครงการต่างๆ สนใจติดต่อสั่งซื้อ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลเวสเกต เดอะมอลล์บางกะปิ ร้าน แอทเฟิร์ส เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ สั่งซื้อทางออนไลน์ เดอะมูดช็อป ดอท คอม เบอร์โทร ศูนย์หกห้า หกหกห้า แปดสองเก้าเจ็ด
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ ตุ๊กติ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เนตร
โอ้โห เสียงชัดมากเลย
ชัดใช่ไหม
<laughs> ชัดจนแบบ เออ เออ อยู่ที่บ้านแล้วเนาะ
อยู่บ้านค่ะพอดีหนูเปลี่ยนหนูหนูเปลี่ยนมุมทำงานใหม่เอาโต๊ะทำงานขึ้นมาบนห้องนอนจัดจัดมุมใหม่ก็เลยน่าจะได้สัญญาณชัดกว่าเดิม
โอ้ สัญญาณชัดกว่าเดิมมากเลย อันนี้ชัดชัดกว่าเดิมมากจริงๆเออนะฮะ
ค่ะ
จนพี่ต้องเบาเสียงตุ๊กติ๊กเลยเนี่ย ปกติต้องต้องต้องเร่ง
<laughs>
เออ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 อ้าว บางไทรอำเภอบางไทรเนี่ยฝนตกกระหน่ำไหมฮะ
ค่ะ ไทรน้อยค่ะไทรน้อย
เอาไทรน้อยไทรน้อยขอขอโทษขอโทษ อ่า
ไทรไทรน้อยก็ฉ่ำอยู่ค่ะตอนเย็นใช
ช่ำเนาะ แหม่นะครับ ก็ถือว่าตกทั่วถึงนะฝนเนี่ย แล้วก็มีเรื่องของน้ำท่วมไหมแถวนั้น
อ่าไม่ท่วมค่ะแค่เกือบเกือบ
อื
<chuckles>
มแม่งก็จะล่องเรือหารักกันได้เลยนะ
อ่าใช่แค่แค่น้ำเต็มเต็มคลองนิดหน่อยอีกนิดเดียวก็จะขึ้นถนนอะไรอย่างงี้
เออ เออเออเออ อ่ะโอเค มา ลุยกันเลยกับเรื่องนี้ โอ้โห ตั้งชื่อไว้ได้เดือดมากนะ ว่ากูเตือนมึงแล้ว
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นยังไงตุ๊กติ๊กเชิญเลยครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อ่าเกิดขึ้นกับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งหนูขออนุญาตให้นามสมมุติเพื่อนว่าชื่อไอไลละกันนะคะ ไอไลหรือไอกำไลเนี่ยเป็นผู้หญิงสวยตัวเล็กผิวขาว
ครับ
ผมยาวๆดัดลอนคือคือจริงๆเนี่ยไอไลกับหนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักกันมาตั้งแต่แรกมันเป็นแฟนของเพื่อนในกลุ่มอีกทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็คือไอวิว
ครับ
แต่ว่าด้วยนิสัยที่อ่าเข้ากันง่ายของมันน่ะค่ะทำให้หนูกับมันน่ะก็คือเราสองคนก็สนิทกันเร็วมากเพื่อนในกลุ่มก็สนิทกันเร็วมากแต่บ้านของไอ้ไลอะมันค่อนข้างไกลคือคือมันคนละจังหวัดกันเลยอะคือเราเรียนอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าบ้านมันอยู่จังหวัดข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ก็เลยทำให้แบบนานๆจะเจอกันทีเจอกันแค่หนสองหนเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
แต่แล้วที่เหลือก็จะเป็นการคุยกันผ่านทางเมสเซจ แล้วอีกสักพักหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้เจอไอไลอีกเลย เพราะว่าไอไลมันเลิกกับไอวิวเพื่อนในกลุ่มไป
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าหนูกับไอไลเนี่ยก็คือคุยกันทุกวันผ่าน message ก็แบบปรับทุกข์อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็มาพร่ำเพ้อบอกว่าเออกูคิดถึงมันว่านู่นนี่นั่น หนูก็แบบได้แต่ปลอบใจอะแบบเออมึงครั้งนี้มันมันยากว่ะเออกูไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะว่าคือต้องบอกว่าพ่อแม่ของฝั่งเพื่อนหนูอะเขาเป็นแนวหัวโบราณพี่
อืม อืม
แล้วตัวไอไลอะเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวแรงๆแต่งตัวเก่งแต่งหน้าเก่งแล้วก็ทำงานกลางคืนคือเป็นเหมือนกับเอ่อเด็กเสิร์ฟเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เขาก็เลยมองว่าเอ่อมองไปในทิศทางที่ไม่ดีอะ
ครับ
แล้วก็ไปกดดันลูกชายให้ลูกชายอะเลิกกับเอ่อไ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 ลซะ
อืม
จนไอวิวมันน่าจะแบบทนไม่ไหวบวกกับว่าด้วยนิสัยของสองคนเนี้ยมันชอบปะทะกันเสมอก็เลยทำให้แบบเถียงกันบ่อยเลยไอวิวมันก็เลยตัดสินใจว่าเออทรงเนี้ยคือต่อให้มันสู้กับพ่อแม่ได้อะแต่มันก็ต้องทะเลาะกับแฟนมันตลอดอะงั้นก็เลิกไปซะก็น่าจะจบ
อืม ครับ
พอมันสองคนเลิกกันเนี่ยหนูก็กลายเป็นส้วมสาธารณะแหละคือให้เพื่อนมานั่งปรับทุกข์
อืม ระบาย อืม
ใช่ตัวไอไลเองก็มันก็บอกว่ามันก็ไม่มีใครอ่ะพ่อแม่แท้ๆของมันก็เสียไปหมดแล้วตอนเนี้ยมันเหลือแค่พ่อแม่บุญธรรม
อืม
จริงๆอ่ะมันก็เหมือนกับตัวคนเดียวที่ต้องดิ้นรนใช้ชีวิตไปวันๆมันผิดมากหรอกับการที่มันทำงานกลางคืนเพื่อที่จะเอ่อหาเงินเดือนมาส่งเสียตัวเองเรียนเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนพ่อแม่บุญธรรมมันก็บ่นกับหนูอย่างเงี้ยทุกวันพี่จนกระทั่งอยู่วันหนึ่งมันถ่ายรูปขวดแก้วเป็นขวดแก้วเล็กๆเนาะขวดหนึ่งมาให้หนูขวดแก้วขวดเนี้ยพี่เนตรมันมีรูปสลักไม้เล็กๆคล้ายคนอยู่ด้านใน
อืม
แล้วผูกด้วยด้ายสีขาวนะแล้วแช่อยู่ในน้ำมันสีเหลืองๆอมส้มอะค่ะ
อืม ๆ
แว็บแรกอะหนูเห็นอะหนูรู้สึกว่าอีขวดนี้มันแปลกๆด้วยด้วยวัยในตอนนั้นน่ะหนูไม่รู้เลยว่าอีขวดเนี้ยมันคือขวดอะไรแต่คือความรู้สึกที่เราได้รับมาจากอีขวดขวดเนี้ยคือมันไม่น่าใช่ของดีเพราะพอเราเห็นรูปอะมันเหมือนมีควันลอยฟุ้งออกมาจากภาพที่เพื่อนส่งมา
เออ
หนูก็เลยถามเพื่อนว่าอีไลขวดเนี้ยอะไรวะแล้วมึงไปเอามาจากไหนกูว่ามันแปลกๆนะไอ้ไลมันก็ยังบอกว่าเอ้ยเนี่ยกูอะไปบูชาจากอาสมพ่อปู่แถวบ้านกูมา
อื้อฮือ
เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวนะเพื่อนหนูบอกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าน้ำมันเรียกผัวสะกดรัก
อ๋อ เออ
เออ หนูก็เลยถามมันบอกว่ามึงมั่นใจนะว่าเป็นของขาว เพื่อนหนูมันก็บอกว่าเฮ้ยขาวจริงๆเชื่อดิพ่อปู่คนเนี้ยแถวบ้านกูเขาเคารพกันมากเลยนะ หนูก็แบบอ่ะขาวก็ขาววะเพื่อนกูบอกขาวก็ขาวแต่กูเห็นดำเมี่ยมเลยไม่มีสีขาวผสมเลย
อืม
ก็ยังย้ำมันบอกว่าเอาดีๆนะมึงเอาดีๆนะคืนได้ก็คืนนะเว้ย ไม่ใช่แค่มึงจะพังนะกูว่าไอ้วิวก็จะพัง มันก็ย้ำเลยว่ายังไงก็ไม่พังมันเชื่อว่าพ่อปู่คนเนี้ยยังไงก็ของขาว
อืม
หนูก็เลยตัดจบเลยขี้เกียจเถียงกับมันบอกว่า งั้นถือว่ากูเตือนมึงแล้วนะ
ครับ
แล้วหลังจากที่คุยกันด้วย story เนี้ยค่ะก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนอีกเลยประมาณ สองสาม สัปดาห์เพราะว่าคือติดกิจกรรมที่ทางวิทยาลัยเขาจัด
อืม
จนพอกิจกรรมจบลง ก็เหมือนกับว่า ทุกคนว่างแล้วอ่ะก็มีการแบบว่านัดเพื่อนฝูงกันมาที่คลับแห่งหนึ่งก็กะว่าจะมีการดงการ drink กันเกิดขึ้น
อืม
ในขณะที่หนูนั่งรอเพื่อนอยู่ข้างล่างอ่ะพี่รอให้มันครบแก๊งอ่ะ ก็มีคนเดินมาคนหนึ่งมายืนอยู่หน้าหนูหนูก็เลยเงยหน้าขึ้นไปมองว่าเออใครมาวะอะไรเงี้ยเพื่อนคนไหนมา พอเงยหน้าขึ้นไปตกใจ
อืม
เป็นไอวิวคือ ด้วยความที่ ไอวิวเป็นผู้ชายที่ต้องบอกว่า handsome handsome มากแต่ณตอนนั้นน่ะที่หนูเจอมันน่ะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาสามอาทิตย์อะ ไอวิวผอมลงไปเยอะมาก ขอบตาก็ดำเหมือนคนอดหลับอดนอนมาหลายคืน
อืม
แล้วหนูก็ยังถามเพื่อนว่า มึงโอเคป่ะเนี่ย เพื่อนก็แบบ ก็ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะช่วงนี้กูนอนไม่ค่อยหลับเหมือนมีอะไรมากวนกูตลอดแต่กูแค่มองไม่เห็น แล้วจู่ๆเนี่ยเพื่อนมันก็แบบอึกอักอะค่ะจนสุดท้ายแล้วมันก็ ตั้งคำถามขึ้นมาอีกคำถามหนึ่งว่า เออไอติ๊กมึงได้คุยกับไลบ้างไหม ไม่รู้ทำไมช่วงนี้กูคิดถึงแต่มัน หนูก็เลยแบบเอ๊ะมีมีมีเอ๊ะในใจแหละ ก็ก็บอกว่า ไม่อะกูกูยุ่งกับกิจกรรมว่ะสามสามอาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่ได้คุยกับใครเลย แต่ว่ามึงโอเคจริงๆใช่ไหมคือหนูก็ยังยังถามเพื่อนประโยคเดิม
อืม ครับ
เพราะว่าหน้าเพื่อนแบบ หน้าซีดอะแล้วคือเหมือนคนไม่สบายอะพี่เนตร
อืม
เราก็แบบด้วยความที่เราเป็นเพื่อนอะเราก็ตั้งใจว่าเอามือไปแตะหน้าผากเพื่อนหน่อยอยากวัดไข้แบบเพื่อนตัวร้อนหรือเปล่าวะถ้าเพื่อนตัวร้อนเราก็จะแบบว่าเออมึงกลับบ้านไปเหอะไปนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกินแล้วลงเหล้าอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเอื้อมมือจะไปแตะที่หน้าผากเพื่อนนะคะ มัน มีมือสีดำๆพี่เนตร
โอ้ ย
มือดำปี๋เลยนะมาตีมือหนูออก
เฮ้ย
แล้วตอนนั้นน่ะหนูตกใจเพราะว่าไอ้มือมือเนี้ยมันโผล่มาจากด้านหลังของไอ้วิว
ครับ
แล้วพอหนูมองดีๆอ่ะ มันเป็น ผู้หญิงตัวดำๆผอมแห้ง
อืม
ค่อยๆใช้ขาก่ายรัดไว้ที่เอวของไอ้วิวอะค่ะ
อืม
มาทีละข้าง ข้างซ้ายข้างหนึ่ง ข้างขวาข้างหนึ่ง มืออีกมือหนึ่งก็กอดคออยู่ มืออีกมือหนึ่งก็ตะปบอยู่ที่หัวเพื่อนหนู หนูก็เห็นไอ้วิวอะมันมองหนูว่ามือหนูดีดออก มันก็ถามว่ามึงเป็นไรไฟฟ้าสถิตเหรอ หนูก็บอกว่าเปล่าไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าอะไรอยู่ที่ตัวมัน
อืม
เราก็แบบสมองคิดไม่หยุดเลยพี่เนตรว่าแบบกูจะทำยังไงดีวะ กูจะทำยังไงดีวะ อีตัวนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วจะเอามันออกไปยังไงดี ก็คือคิดคิดคิดเยอะมากตอนนั้น แล้วในขณะที่กำลังคิดคิดอยู่อะค่ะ ก็คือเพื่อนๆดันมาครบพอดี ก็อะทยอยกันเข้าคลับไป
อืม
ในตอนนั้นอะคือทุกคน energy ดีมาก คือสนุกไปกับเพลง แต่หนูไม่ ener- ไม่ enjoy กับใครทั้งสิ้นคือในหัวมีแต่ความคิดแบบร้อยแปดพันเก้าเต็มไปหมดเลย
อืม
ว่าอีตัวเมื่อกี้มาจากไหน แล้วในขณะที่เรากำลังคิดคิดอยู่อะพี่ มันมีเสียงกระซิบข้างหูหนูอะ มันเป็นเสียงของผู้หญิงนะ แต่เขาอะมาสวดมนต์ให้ฟัง เป็นบทสวดมนต์
อืม อืม
อ่า เดี๋ยวนะ หนูนึก หนูจำบทสวดมนต์นี้ได้อยู่ แต่ว่าจำได้ไม่ครบ เอ่อ สมุหะเนยะ สมุหะคติ สมุหะคตา อันทะเสมายัง
อืม
เอวังเอหิ นะเคลื่อนโมถอน พุทธครอน ทาถอน ยะหลุดเลื่อนลอย เคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ
อืม
ซึ่ง ซึ่งบทเนี้ย ถ้าหนู ถ้าหนูจำไม่ผิดเนี่ย มัน มันน่าจะยาวกว่านี้นิดๆหน่อย
มันเป็นบทคะย้ายจุดนะ
ๆ อาๆ อา ประมาณ ประมาณนั้นน่ะพี่เนตรคือคือ
มันเป็นบทย้ายจุด
คือ คือมันยาวกว่านี้นิดนึง
อืมอืม
แต่ว่าหนูอะจำได้ไม่หมด หนูจำได้แค่นี้ แล้วตอนนั้นน่ะ มัน มันมีเสียงดังอยู่แบบเนี้ย อยู่ข้างหูหนูอะตลอด ตลอด ตลอด จนหนูอะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนคุยกัน เสียงดนตรีก็ไม่ได้ยิน ซึ่งจริงๆแล้วอะ เสียงดนตรีในคลับมันควรจะดังจนแบบกลบเสียงอื่นถูกไหมคะ
อืม อืม
แต่ตอนเนี้ยหนูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงสวดเนี้ย
ครับ
กล่อมอยู่ในหูตลอดเวลา แล้วเสียงผู้หญิงคนเนี้ยก็สวดวนไปวนมาจนหนูเผลอท่องตามพี่เนตร กลายเป็นว่าเราท่องตามแล้ว
อืม
แล้วอาจจะโชคดีตรงที่ว่าเรานั่งใกล้ถังน้ำแข็ง นั่งใกล้มิก พอเพื่อนส่งแก้วมา เราก็เติมเติมให้ แต่พอเป็นแก้วของไอวิวอะ ไม่รู้ว่าอะไรดลใจนะ คือหนูก็สวดบทเนี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็เอานิ้วลูดไป เติม เติมน้ำแข็งให้มัน เติมอะไรให้มัน แต่ก็คือเอานิ้ววนไปที่แก้ว แล้วก็สวดบทเนี้ยไปเรื่อยๆ พอเติมเสร็จอะไรเสร็จส่งคืน ทำแบบเนี้ยทุกครั้ง ทุกครั้ง ทุกครั้งที่เพื่อนส่งแก้วมา ตอนนั้นถ้าถามว่ารู้สึกตัวไหม ไอ้ที่ทำอยู่อะ หนูบอกเลยว่า ห้าสิบห้าสิบ
เออ
ไม่ใช่ว่าเพราะเมานะพี่เนตร เพราะว่าหนูเพิ่งกินไปได้แค่แก้วเดียว แล้วสติอะยังครบสมประกอบ
อืม
แต่ว่าหนูได้ยินบทสวดนั้นแล้วเหมือนคนเบลออะค่ะ เหมือนหนูรู้ตัวหมดเลยว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แต่หนูไม่สามารถ control ตัวเองได้ในตอนนั้น
อืมอืม
รู้ตัวว่าตัวเองท่องบทสวดมนต์อยู่ แล้วก็ใช้นิ้ววนที่แก้วเพื่อน แต่หยุดทำไม่ได้ ซึ่งเพื่อนก็กินเข้าไปจนหมดตลอด จนกระทั่งคลับปิด หนูก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เมื่อกี้กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย แต่ก็ไม่เห็นเพื่อนจะมีอาการผิดปกติอะไรเลย
อืม
ก็ ก็ ก็ตาติ๊งโหน่งไปว่าเออ
อา
เราอาจจะเมาหรือเปล่าวะ หรือเราอาจจะเพลีย หรือเราอาจจะอะไร แต่ที่แน่ๆอย่างหนึ่งคืออีผีตัวนั้นน่ะไม่อยู่แล้ว
ครับ
หลังจากที่แยกย้ายกันไปอีก สองสาม วันค่ะ นัดกันใหม่ ดริงก์อีกรอบ ครั้งนี้ก็พอมาเจอกันเพื่อนหนูไอวิวอะดูดีขึ้นมากผิดกับครั้งแรกที่เจอกัน
อืม อืม
ตอนเมื่อประมาณสามวันก่อน เหมือนแบบคนที่เขาแบบนอนหลับได้ดีมากขึ้น กินข้าวได้มากขึ้น สีหน้าดีขึ้น ครั้งนี้เจอกันที่ร้านเหล้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมหาลัย
ครับ
ในขณะที่กำลังแบบเมาท์มอย กำลังดริงก์ กำลัง enjoy กับดนตรีกับทุกอย่างอะค่ะ กับการพูดคุยในกลุ่มเพื่อนเนาะ ก็เพื่อนๆก็ถ่าย เฟซบุ๊ก อยู่ แล้วอยู่ๆก็แบบอุทานลั่นร้านเลยบอกเชี่ย แล้วทุกคนก็เลยหันกลับไปแบบเฮ้ยมีอะไรมีอะไร
อืม
มันก็เลยไม่พูดอะไร แต่มันยื่นมือถือมาให้เพื่อนดู ว่าเป็นหน้า เฟซบุ๊ก ของไอ้ไหล แล้วเป็นรูปงานศพ
โอ๊ย
ที่เป็นรูปหน้าของไอ้ไหล และมีชาตะมรณะ
โอ๊ย
แต่ตรงมรณะอะพี่ วันตายของมันอะ หนูเห็นปุ๊บว่าหนูขนลุกเลย เพราะวันตายของไอ้ไหลคือเมื่อ สองสาม วันก่อน ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่หนูไปเจอเพื่อนที่คลับ แล้วได้ยินเสียงสวดมนต์นั้นดังขึ้น
อื้อฮือ
คราวเนี้ย จากตอนแรกอะที่มันแบบกำลังสนุกอะ มันหมดสนุกแล้วพี่ทุกคนแบบ
อืม
เครียดอะ ทุกคนแบบตกอยู่ในสภาวะที่แบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เอาไงดีวะ
ครับ
ก็เลยคุยกันใหม่ว่า เออ งั้นเดี๋ยวเรานั่งรถไปบ้านเพื่อนดีกว่า ไปนะ ไปบ้านไอ้ไหลละกัน เพราะว่าตัวไอ้วิวเองก็จะได้ไปขออโหสิกรรมมันด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกันมาตลอด จะได้จบๆกันไปใน ในชาตินี้ ตอนเดินทางอะค่ะ ในหัวหนูอะ ความคิดคือหนูเยอะมาก เพื่อนตายด้วยอะไรวะ
ครับ
อุบัติเหตุ โรค ฆาตกรรม หรือเพราะสิ่งที่มันบูชามาที่เราเห็น หรือเพราะบทสวดมนต์ที่มันกรอกหูหนูในวันนั้น คือ คือตอนนั้นอะ ตอนที่นั่งรถอยู่อะ หนูไม่ได้คำตอบหรอกพี่ หนูไปได้คำตอบตอนไปถึงงานศพ แล้วก็ได้คุยกับแม่บุญธรรมของไอ้ไหล ตัวแม่บุญธรรมอะค่ะ เขาก็เล่าทั้งน้ำตาเลยนะ บอกว่า ไอ้ไลเนี่ยตั้งแต่มันเลิกกับไอ้วิวอะ มันไม่เหมือนเดิมเลย
อืม
เริ่มมีอาการซึม กินน้อย คืออาการคนอกหักอะค่ะ
ครับ
แล้วก็จากที่อาการคนอกหักเนี่ย เริ่ม เริ่ม เริ่มแปลก เริ่มเปลี่ยนเป็นเหมือนกับหาของขลังตามตำหนักต่างๆแถวบ้านมาบูชา
อืม
ทีแรกอะตัวคุณแม่เขาก็แบบไม่ได้ห้ามอะไรเนาะ เพราะคิดว่าแบบ เออ เป็นที่พึ่งทางใจอะไรที่ลูกทำแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะ อะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งในวันหนึ่งเนี่ย คุณแม่เขาเหมือนกับเรียกไอ้ไลอะให้ลงมากินข้าว แล้วเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ลงมาสักที ตอบก็ไม่ตอบ ด้วยความที่แกก็เป็นห่วงของแกอะ แกก็เลยเดินขึ้นไปที่ห้องแล้วก็เปิดประตูเข้าไป ปรากฏว่าพี่เนตร คุณแม่เจอไอ้ไลนั่งแก้ผ้าอยู่ แล้วนั่งยองๆอยู่ที่พื้น
อืม อืม
นั่งแหวกขา แล้วเอามือเทน้ำมันในขวดนั้นน่ะ
เฮ้ย
ก่อนที่จะล้วงเข้าไปทาตรงจุดหลัก
โอ๊ย
พร้อมกับปากที่บริกรรมคาถาไปด้วย ตอนนั้นน่ะด้วยความตกใจคุณแม่เขาก็วิ่งเข้าไปแล้วก็ปัดขวดที่มือของไอ้ไลอะ
อืม
หล่นลงจนแตก แล้วก็ถามขึ้นมาเลยบอกว่า อีไลมึงทำอะไร แต่ไอ้ไลอะไม่ตอบคุณแม่ แต่มันอะเบี่ยงสายตาไปมองที่ขวดน้ำมันที่ตกแตกอะค่ะ แล้วก็หันกลับมายิ้ม แล้วก็หัวเราะเยาะออกมาแบบน่ากลัวมาก คุณแม่บอกตอนนั้นมันน่ากลัว
อืมๆ
คือไม่เหมือนไลคนเดิม แล้วแป๊บเดียวอะ ไอ้ไลมันล้มพับไปเลย คือมันเป็นลม
เฮ้ย
คุณแม่เขาด้วยความตกใจอะ เขาก็แบบรีบหาผ้ามาคลุมร่างไอ้ไล แล้วก็เรียกคุณพ่อที่เป็นคุณพ่อบุญธรรมอะค่ะ ให้พาไอ้ไลไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ครับ
พอไปหาคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็บอกว่า โอ๊ย ลูกสาวไม่ได้เป็นอะไร แค่อ่อนเพลีย เดี๋ยวนอนให้น้ำเกลือสักคืนนึงก็น่าจะดีขึ้น แต่ในขณะที่เพื่อนหนูมันอยู่โรงพยาบาลอะ ไอ้ไลมันอาการมันประหลาดๆเนี่ย คือคนไข้หลายคนน่ะหวาดไปเลยอะ เพราะว่านอนนอนอยู่ก็ลุกขึ้นมานั่งหัวเราะ
อื้อฮือ
นอนนอนอยู่ก็ลุกขึ้นมานั่งร้องไห้
อืม
แล้วปากก็บริกรรมคาถาแปลกๆไม่หยุด จากทีแรกที่ต้องอยู่โรงพยาบาลแค่คืนเดียว ตอนเนี้ยกลายเป็นสองวันสามวัน
ครับ
แล้วในคืนที่สามเนี่ย จู่ๆไอ้ไลเนี่ยมันมีอาการเหมือนอาการชักกระตุกอะค่ะ เหมือนคนเป็นลมชักอะ
เออๆ
แล้วนิ้วมือนิ้วเท้าก็เกร็ง ก่อนที่อยู่ๆก็จะขาดใจไป ทางโรงพยาบาลน่ะเขาก็พยายามยื้อชีวิต พยายามแบบปั๊มแล้วนะ พยายามสุดๆแล้ว แต่สุดท้ายแล้วก็แบบดึงกลับมาไม่ได้อะค่ะ นั่นก็เลยทำให้ได้รู้ในวันนั้นว่าวันที่ไอไลตายอะ คือวันเดียวกับที่หนูอะบริกรรมคาถาตามเสียงที่ท่อง
อื้อฮือ
ให้ฟัง
อืม
งานศพของเพื่อนเนี่ยมีญาติพี่น้องอยู่พอสมควร
อืม
แล้วในขณะที่ทุกคนกำลังแบบ เอ่อ ทำนู่นทำนี่คือเตรียมข้าวของอะค่ะพี่ แล้วก็มีแบบมีการรับคงรับแขกที่แบบมาร่วมไว้อาลัยเนาะ
ครับ
ก็มีชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับไม้เท้า เอ่อ หัวกะโหลกอะค่ะ ถ้าหนูจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นหัวกะโหลก แล้วคือตอนนั้นน่ะ ทุกคนก็หันไปมอง แล้วทุกคนที่แบบเป็นคนแถวนั้นน่ะ เขาก็ยกมือไหว้กัน เหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคนแถวนั้นน่ะค่ะ
อืมอือ
หนูก็เลยถามคุณแม่ว่า เอ่อ คุณแม่ คุณแม่ คนเนี้ยใคร คุณแม่ของไอ้ไลก็เลยบอกว่า อ๋อ คนเนี้ยเหรอ คนเนี้ยเขาเป็นร่างทรงพ่อปู่ฤาษีประจำหมู่บ้าน เนี่ย คนศรัทธาเยอะมากเลยนะ แต่แม่ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไรหรอก พอได้ยินคำว่าพ่อปู่ฤาษีอะพี่ มันเหมือนไฟมันสุมอกอะ
อืม
คือเราเคยได้ยินคำนี้จากเพื่อนอะ แล้วพอมาเจอตัวอะ มันเหมือนแบบความโมโห ความโกรธ ความอุ อะไรก็ไม่รู้ในใจหนูอะ มันแบบสุมอยู่ในอกตลอดเลย แต่เราก็แบบเก็บทุกอย่างไว้ในใจ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อดทน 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 จนพอพระกำลังแบบ อ่า กำลังจะมาค่ะ ในระหว่างที่รอพระอยู่เนี่ยก็มีการตั้งวงคุยกัน
อืม
แล้วพ่อปู่คนเนี้ยเขาก็เหมือนกับเปิดบทสนทนาขึ้นมาประมาณว่า ก็อีไลอ่ะมันผิดครูเลยต้องเป็นแบบนี้ ประโยคเนี้ยของพ่อปู่คนเนี้ย เลยทำให้เส้นอารมณ์หนูมันแบบเปรี้ยเลยอะมัน มันขาดแล้วพี่เนตร
อืม อืม
หนูก็เลยลุกขึ้น แล้วก็เดินตรงไป แล้วถามว่า เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ แกก็หันกลับมาหาหนู แล้วแกก็บอกว่า กูบอกว่าอีไลมันผิดครู มันถึงได้ตายโหง ของที่กูให้อ่ะเป็นของดีมีพุทธคุณแต่อีไลอ่ะมันไม่ดีเอง
อืม เอย
แกพูดได้แค่นั้นพี่เนตร
ครับ
แกพูดไม่ทันจบประโยค ขอโทษนะคะพี่เนตรยกมือไหว้เลย หนูยกเท้าขึ้นแล้วตะบันเต็มหน้าเลย
อืม
จนพ่อปู่กลิ้งตกเก้าอี้ไป
ครับ
แล้วเสียงหวีดก็คือแบบดังเต็มงาน เพื่อนๆกับไอ้วิวก็คือแบบวิ่งกันเข้ามาล็อกหนู เพราะว่าหนูจะเข้าไปซัดอีกรอบนึง
อืม
พอเพื่อนล็อกแล้วผู้ชายห้าคนนะพี่ล็อกหนูอะ กลายเป็นว่าตอนเนี้ยก็คือแบบหลุดไม่หลุดแล้วอะ เออ ผู้ชายล็อกห้าคน
อืมๆ
ก็เลยแบบ โอเค ในเมื่อกูดิ้นไม่หลุดกูด่าก็ได้ หนูก็เลยแบบด่าแบบ
อืม
ลั่นงานเลยบอกว่าของขาวของของมึงอะเหรอขาว อีไลอะมันส่งให้กูดูตั้งแต่วันแรกแล้ว
โอ้
มีแต่ไอมนต์ดำทั้งนั้น กูเตือนอีไลแล้ว แต่เพราะมึงใช่ไหม อีไลมันถึงไม่เชื่อกู
ครับ
มึงอะมันไอชั่ว ต่อแต่นี้ไปอะมึงก็จงทรมานอย่างที่อีไลมันทรมานก็แล้วกัน
อืมอืม
ของใดที่มึงมีก็ขอให้มันตีกลับทำลายล้างมึงอีก
อื้อฮือ
ไอ้วิวกับเพื่อนก็แบบเห็นท่าไม่ดีแล้วก็ลากหนูออกไปข้างนอก
ครับ
ไม่งั้นมีมวยกันอีกรอบแน่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือพ่อปู่ฤาษีก็ปฐมพยาบาลค่ะ จมูกแตก ปากแตกหว่างคิ้วแตก
เออ
ก็นั่งแยกกัน แล้วคุณแม่ของเพื่อนอ่ะก็เลยมาคุยด้วย หนูก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง
อืม เออ
ตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ที่เพื่อนส่งอีขวดนี้มาให้ดู
ครับ
จนเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นกับไอวิว จนถึงณบัดเนี้ย คือคุณ คือหนูอะก็ขอโทษคุณแม่ เพราะว่าหนูคิดว่าหนูอะเป็นส่วนหนึ่งในการตายของเพื่อน
อืม
แต่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เคือง ไม่ได้อะไรเลย คือคุณแม่รู้อยู่เต็มอกว่าที่อะไรมันเป็นแบบเนี้ย เพราะว่ามันทำตัวมันเอง แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเหตุมันเกิดจากอะไรไปทำอะไรมา
อืม
ส่วนคนต้นเรื่องก็ให้มันรับกรรมไปก็แล้วกัน
ครับ
หลังจากที่ยันหน้าพ่อปู่ฤาษีไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ได้เห็นหน้าพ่อปู่คนนั้นอีกเลย จนกระทั่งงานศพวันสุดท้ายของเพื่อนจบลง หลังจากที่งานศพจบอะค่ะ ในเช้าวันถัดมาเนี่ยทุกคนรวมไปรวมถึงหนูเนี่ยก็คือเก็บของแล้วเตรียมตัวที่แบบจะตรงกลับกรุงเทพเพราะว่าจะต้องมีเรียนต่อ
อืม อืม
ในขณะที่แบบกำลังแบกเป้แบกกระเป๋ากันอยู่อะค่ะ ก็เห็นชาวบ้านเขาวิ่งกันอุตลุดเลยเหมือนไปดูอะไรก็ไม่รู้อะเราก็เลยแบบ เออเขาไปดูอะไรวะก็ตามกันไปดูบ้าง ก็เป็นบ้านคนหลังหนึ่งพี่เนตร
อืม
เป็นเหมือนตำหนักเล็กๆที่มีบายศรีมีเศียรยักษ์เศียรฤาษีมีพระปางแปลกๆคืออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อืม ๆ
พอแทรกตัวเข้าไปได้อะก็เห็นว่าคนที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะคือพ่อปู่คนนั้นแหละที่หนูเพิ่งยันหน้าไป
อ๋อ ครับ
แกนอนอยู่ที่พื้นแต่ร่างของแกอะเหมือนกับเอ่อเขาเรียกว่าไงอะเนื้อมันแห้งจนติดกระดูกอะค่ะแล้วผิวก็คล้ำดวงตาก็เบิกกว้างแต่ตาแกอะไม่เหลือตาไม่เหลือตาดำแล้วนะเหลือแต่ตาขาว
อืม อืม เออเออ
ปากก็อ้ากว้างมือเท้าเกร็งเล็บม่วงเล็บดำไปหมดเลยแล้วก็เกิดเสียงซุบซิบกันแบบกระฉ่อนแบบเกิดอะไรขึ้นวะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วในที่สุดเนี่ยเพื่อนก็เลยแบบดึงดึงออกมาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงกลับเถอะไม่ใช่เรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยพอกลับมาถึงกรุงเทพก็ได้คุยกับแม่ของอะไรอยู่บ้างคือแกก็มาบอกวันแบบเอ่อทำบุญร้อยวันนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีการบอกว่าเออเดี๋ยวจะไปลอยอังคารวันไหนแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยก็คือหนูก็อ้างกับคุณแม่ไปว่าเออช่วงเนี้ยหนูงานค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็แบบไม่ค่อยว่างจริงๆอาจจะไปด้วยไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากฝากเงินฝากปัจจัยไปร่วมร่วมทำบุญให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
แล้วตัวเพื่อนๆคนอื่นเองอ่ะก็ ทุกคนมีอะไรในใจพี่ ตัวไอ้วิวเองก็รู้สึกผิดที่บอกเลิก บอกเลิกไอ้ไล
อืม
ตัวหนูเองก็รู้สึกผิดที่เหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนตาย
ครับ
ส่วนคนอื่น ๆ ก็มีความรู้สึกในใจเหมือนกันว่า มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
มัน มันเป็นเรื่องแปลกที่ไม่เคยเกิดขึ้นในกลุ่มเรา อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่มันมีอย่างหนึ่งที่หนูไม่เคยรู้สึกผิดเลย ก็คือหนูไม่เคยรู้สึกผิดกับการยันหน้าพ่อปู่คนนั้น
<chuckles> ครับ
พี่เนตรอย่าหัวเราะหนูสิ <chuckles>
เออ เออ ๆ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 
แต่ แต่หลังจากที่เพื่อนเสียอะค่ะ ก็ ไม่เคยเห็นเพื่อนมาหาเลยนะ คือเหมือนกับเขาคงน่าจะไปในที่ที่เขาควรจะไปอะค่ะพี่เนตร
อืม ครับ
ใช่
อืม นี่คือเรียกว่าเรื่องแรกเลยนะ ที่ ถึงเนื้อถึงตัวกับ กับสิ่งสิ่งนี้ แต่จริง ๆแล้ว
ถึงถึงเท้า
แหม ยังจะ จะกล้ามาอีกนะ เออ ถ้าเป็นคนอื่นถ้าเกิดว่า เออ เราให้อะไรไปแล้วเขาเกิดมาเสียชีวิตเนี่ย อะ อย่างแรกมันจะต้องนึกถึงตัวเองแล้วล่ะว่า เออ ตัวเองเนี่ยน่าจะมีส่วนร่วมกับการที่เขาเสียไปหรือเปล่า ก็ไม่ คงไม่กล้ามา แต่อันนี้ยังกล้ามาอีก แล้วก็ยังมา เอ่อ พูดว่าเขาทำผิดครู
อื
นะ อันเนี้ยมันเป็นคำที่แบบ
อๆ ๆ
เฮ้ย จริง ๆ แล้วก็ไม่
ยั่วโมโหมากเลยอะ
เออ ไม่ ไม่ ไม่ควรที่จะต้องมาพูดมาอะไร ก็แค่นั้นให้มันจบไปถูกเปล่าล่ะ
อืม ใช
อืม
่
นี่แหละครับ ต้องระมัดระวังนะกับสิ่ง ๆ นี้นะ การที่จะไปขวนขวายหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลัง ของมีวิชงวิชาเนี่ยต้อง ระมัดระวังให้ดีนะครับ ทางที่ดีเนี่ยก็ไหว้พระสวดมนต์เนี่ยดีที่สุดแล้ว แต่บางทีเนี่ยชอบ
อันนี้ถูกค่ะ
ชอบไปทางลัดเนาะ ชอบไปเอาอะไรที่มันแบบ
ใช่ๆ ๆ
เฮ้ย ใครเขาว่าดีก็ไปเอา ไปเอามา แต่บางทีเนี่ยในรูปลักษณ์ของสิ่งที่มันดีเนี่ย แต่มันอาจจะแฝงไปด้วยอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าคนที่เขาทำมาเนี่ย ก็อาจจะเป็นอวิชชาที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ อ่า อย่างเช่นเรื่องเนี้ย
อาถูกค่ะ
ที่เราฟังแล้วรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย ทำไมน้องเขาถึงเป็นอย่างนั้น ทั้ง ๆ ที่มันผิดหวังเข้าใจอยู่ แต่ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องมาจบชีวิตลงแล้วก็เป็นเรื่องนี้นะครับ แหม <chuckles> ดุเด็ดเผ็ดมัน เออ นะครับ ถึงเนื้อถึงตัว แล้วก็ไม่ได้ตามข่าวนะว่า เอ่อ หมอผีท่านนั้นก็เป็นอะไรยังไงต่อ
ไม่ ไม่ได้ตามข่าวค่ะพี่เนตร คือ คือก็เห็นแหละว่าแกเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติอะ
อื
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็คือยังปกติอยู่เลย
ม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะ เพราะตอนที่เรามีเรื่องกัน ก็คือเขาก็คือผู้ชายแก่ ๆ คนหนึ่งที่
อืม
ไม่ ไม่ได้ผอมนะพี่เนตรแกไม่ได้ผอม
อืม
แกเป็นคนที่แบบมี
อืม
มีน้ำมีนวลอยู่อะ
ครับ เออ
อืม แต่จู่ ๆ แบบแค่ไม่กี่วันอยู่ ๆ ก็คือ เนื้อติดกระดูกหนังติดกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ
แหม แหมของอย่างนี้มันพูดยากนะเกี่ยวกับทำสิ่งสิ่งนี้ในเมื่อเราก็ทำสิ่งไม่ดีให้เขาไป เวลาที่สิ่งไม่ดีมันก็ต้องย้อนกลับมาหาเราเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าคุณน่ะจะอยู่ในสภาวะไหน
ใช่
อาจจะเอ่อทำตัวไม่ดีจนมากเกินไปก็คงไม่มีอะไรมาคุ้มครองหรอกอ่า
อืม
นะเออเออเออ เอาละครับนี่คือเรื่องราวที่น้องตุ๊กติ๊กได้มาเล่าสู่กันฟังโอ้โหเรื่องนี้เดือดมากนะครับกับเรื่องนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนใกล้ตัวด้วยที่เรียกว่าคนรู้จักแล้วก็ตุ๊กติ๊กก็อยู่ในเหตุการณ์ มีส่วนร่วมกับเรื่องเรื่องนี้ด้วยจึงมาเล่าให้กันฟังนะครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคตุ๊กติ๊กขอบคุณมากๆกับเรื่องเล่าที่นำมาเล่าสู่กันฟัง หลายๆคนนะบอกว่าตามหาเพจตุ๊กติ๊กไม่เจอเลย
เรื่อง <chuckles>
เออ นะก็ฝากเพจอีกทีนึงฝากช่องฝากเพจอีกทีนึงว่าชื่ออะไรเอาชัดๆเลย
ค่ะ ชื่อ ตุ๊กติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผีค่ะ
อ่านะครับตุ๊กติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผีเนี่ยฟังไว้นะใครที่อยากจะเข้าไปเพราะว่าเขามีการดูดวงกันค่าค่าครูเท่าไหร่นะ
สิบสองบาท
สิบสองบาทเออถูกที่สุดในโลกแล้วนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะคิวแน่นเลยตอนนี้สิบสองบาทเนี่ยเออนะครับ
ค่ะ ตอนตอนนี้ถึงกลางเดือนสิงหาแล้วค่ะพี่เนตร
โอ้โห อ่ะลองไปใช้บริการดูกับการที่ตุกติ๊กเนี่ยเขามีทั้งช่องทั้ง TikTok ทั้งเพจนะช่องใน YouTube ก็มีชื่อเดียวกันหมดเลยทุกทุกแพลตฟอร์มนะครับ
ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะใช
ก็ลองเข้าไปติดตาม
่